ลดเวลาลงนะครับเราก็จะ พบกับสาขาวิชาต่อไปเลยครับคุณปารดาครับ
ค่ะและสาขาวิชาต่อไปค่ะมองหานิดนึงนะคะและสาขาวิชาต่อไปค่ะสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ นะคะสำหรับวันนี้สาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะมาใน วรรณกรรมนะคะคู่พระนางตำนานรักท้าวก่ำกระดำกับนางลุนนีนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็ขอจัดสถานที่สักครู่นะครับสำหรับสาขาวิชาเทคโนโลยี
สำหรับวันนี้ท้าวก่ำกระดำนะครับมีรู้สึกว่ามีป้ายไฟมาด้วยนะคะสุดยอดจริงๆอันไหนขอเสียงกองเชียร์จากเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษาอีกครั้งหน่อยค่ะ
รู้สึกว่าอยู่ข้างบนนี้มองไม่เห็นกองเชียร์นะครับ ต้องปิดไฟนะครับแล้วก็มอง
เรียกได้ว่ากำลังใจล้นหลามนะคะสำหรับการประกวดในค่ำคืนนี้นะคะเราก็จะมาติดตามในส่วนของตำนานรักที่ผ่านการ ถ่ายทอดนะคะจากนิสิตคณะศึกษาศาสตร์นะคะผ่านงานครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะที่ไม่ได้มีขึ้นบ่อยๆนะคะเชื่อว่าหลายคนใจจดจ่อรอวันนี้แน่นอนนะคะกับการประกวดสาวผู้พราวบ่าวผู้ดีศรีบุญนาคนะคะประจำปี 2557 ค่ะ
ครับ1 ปีก็มี1 ครั้งนะครับ
และ1 ปีมี1 ครั้งและยิ่งก้าวไปในแต่ละปียิ่งสร้างความยิ่งใหญ่ตระการตาเป็นที่จดจำและก็ที่รู้จักอย่างแน่นอนสำหรับคณะศึกษาศาสตร์นะคะ
ครับสำหรับผ่านไปแล้ว6 คู่นะครับ ถ้ากรรมการก็ตอนนี้ก็เริ่มยิ้มไม่ออกแล้วนะครับ
และไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่ตำนานรักที่ 7 ค่ะท้าวก่ำกระดำนางลุนนีจากเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ
รุ่นนี้ขั้นในใจเจ้ามันน้ำขั้นบักผู้ให้ ให้เจ้าหนีไปไกลอย่าอยู่ในเมืองนี้อันว่าเสื้อศาสตร์วงหงบ่มิกาให้ไปอยู่ผ้าราอยาสิหวนมาบาน ขั้นแม่นตายจากหน้าอยาสิมาเผาผี ให้ขึ้นปราสาทนี้ข้ากันบ่เหลือใยออกไปจากเมืองข้าเดี๋ยวนี้
อายเอ้ย อันโตน้องนี่บ่ได้เศร้าความลำบาก ถึงสิทุกข์ยากให้ก็อยู่ได้บ่ถอยหนี แต่น้ำตาน้องนี่ หดให้วาสนา บ่ได้แทนคุณบิดามารดาเป็นจังใด ไผสิเหลียวแลข้างเคียงหยาย่ามป่วย ย่ามช่วยเคราะห์ร้ายไผสิเฝ้าปรนนิบัติเนาะอายเอ้ย
หล่าเอ้ย หล่าเอ้ยโตเจ้ากตัญญูล้นเหลือ อ้ายสิขอจุนเจือซอยเจ้าได้เข้าเมือง ถ้า